ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีบ้านทรงโมเดิร์นมาฝากเพื่อนๆอีกสักหลังนึงนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้ให้เพื่อนดูเป็นแบบบ้านหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ซึ่งไม่สามารถขึ้นไปดูบนบ้านได้นะคะ เพราะว่าอ่าช่างกำลังลงสีนะคะ เดี๋ยว อาจะถ่ายเป็น แบบบ้านให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูไปชมรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลย ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะคะ ค่ะกระเบื้องหลังคานะคะ ก็จะมุงด้วยกระเบื้องหลังคาลอนฟูนะคะ ช่างกำลังลงสีอยู่เลยเนาะ ค่ะบ้านหลังนี้กว้างเท่าไหร่คะช่าง
กว้างกว้างกว้างสุดเลยครับ
ค่ะ
อันนี้มัน สามหกเก้าสิบสองครับสองเมตรสิบสองเมตร
กว้างสิบสองลึกลงไปเท่าไหร่เอ่ย
กว้าง กว้างไปนู่นสิบสองเมตรครับ
อ๋อกว้างสิบสองลึก
อันนี้ไปหกครับ
อ๋อลึกหกกว้างสิบสองลึกหกมีกี่ห้องนอนคะ
มีสามห้องนอนครับมีห้องใหญ่ห้องหนึ่งห้องเล็กสองห้อง อันนี้ห้องระเบียงนั่งเล่นครับแล้วก็เป็นซุ้มห้องน้ำ
ค่ะมีทั้งหมดสามห้องนอน
ครับ
ค่ะมีทั้งหมดสามห้องนอนมีระเบียงหน้าบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างของบ้าน ค่ะบ้านหลังนี้เป็นทรงโมเดิร์นนะคะแล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นระเบียงด้านหลังบ้านนะคะก็จะมี ค่ะก็จะมีซุ้มศาลาอยู่ด้วยนะคะหนึ่งซุ้ม ค่ะก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะบ้านหลังนี้ ค่ะตรงระเบียงด้านหน้าด้านหลังก็จะเท่ากันนะคะจะกว้างอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะคะ อ๋อขออภัยค่ะกว้างอยู่ที่สามเมตรนะคะ กว้างสามยาวหกนะคะ ค่ะต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะคะ ซึ่งไม่สามารถขึ้นไปดูบนบ้านได้นะคะ ค่ะแล้วก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถทัก โทรเข้ามาสอบถามราคาได้นะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ